นักวิทย์น้อย เรื่อง ลูกโป่งพองฟู
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องลูกโป่งพองฟู
เรามาเตรียมอุปกรณ์การทดลองกันนะคะ
อุปกรณ์มีดังนี้ครับขวดลูกชมพู่บีเกอร์กรวย น้ำส้มสายชู ลูกโป่งช้อน สีผสมอาหารเบกกิ้งโซดา
วิธีการทดลองลูกโป่งพองฟู
ขั้นตอนแรกใส่เบกกิ้งโซดา ในลูกโป่งทั้งสองลูก จากนั้นใส่สีผสมอาหารไปสามหยด จากนั้นมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ ลูกโป่งพองฟู และลูกโป่งพองฟูจริงๆด้วยครับ
สรุปผลการทดลอง
ลูกโป่งพองฟูก็ใช้หลักเดียวกันกับภูเขาไฟระเบิดครับ ซึ่งก๊าซที่เกิดขึ้นเราอาจมองไม่เห็นแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง โดยจับมันไว้ในลูกโป่งนั่นเองครับ